สวัสดีค่ะ ในการสนทนาครั้งนี้นะคะ เราจะมาร่วมกันเจาะลึกเรื่องราวแล้วก็แนวทางการปฏิบัติ ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งของพระอริยสาวกองค์สำคัญในพระพุทธศาสนา ท่านคือพระราธเถระค่ะ การสนทนาของเราจะพาไปสำรวจตั้งแต่ประวัติชีวิต ความสำคัญที่ท่านมีต่อพุทธจักร และที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือแก่นธรรมอันลึกซึ้ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ท่านโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นธรรมะที่เฉียบคม แล้วก็นำไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็วมากค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกล่าวถึงที่มาของข้อมูลอันทรงคุณค่าที่เราจะสนทนากันในวันนี้ เนื้อหาทั้งหมดนี้ค่ะ ได้รับการสืบค้นและรวบรวมไว้อย่างยอดเยี่ยมโดยพระวรวุฒิ โสภณเมธี ท่านเป็นนิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร ซึ่งเป็นผลงานทางวิชาการที่อ้างอิงหลักฐานจากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อรรถกถาแล้วก็คัมภีร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและลึกซึ้งตามมาตรฐานวิชาการสูงสุด ต้องขอชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องราวของพระราธะเถระเนี่ยมีความพิเศษอย่างยิ่งเลยครับ คือท่านไม่ได้เป็นเพียงพระอรหันต์รูปหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
แต่ท่านคือบุคคลที่เป็นจุดเริ่มต้นของระเบียบปฏิบัติที่สำคัญมากๆในคณะสงฆ์และยังเป็นต้นแบบที่ชัดเจนของผู้มีปัญญาอันเฉียบแหลม แม้ว่าจะเข้าสู่พระพุทธศาสนาในวัยชราแล้วก็ตาม ซึ่งเอ่อเรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมากเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ชีวิตช่วงแรกของท่านกันก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีระบุว่า เดิมทีท่านราธะเป็นพราหมณ์อยู่ในกรุงราชคฤห์เคยมีฐานะดี แต่พออายุมากขึ้นชีวิตก็พลิกผันเลยค่ะ ต้องเจอกับเรื่องที่น่าเศร้ามาก คือถูกบุตรและภรรยาไม่ยอมเลี้ยงดู ปล่อยปละละเลย
ครับ
ท่านจึงต้องไปขออาศัยอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร คอยช่วยเหลืองานเล็กๆ น้อยๆ ในวัด
อืม
อย่างการกวาดลานวัด หรือจัดหาน้ำดื่มน้ำใช้ เพื่อแลกกับอาหารประทังชีวิตไปวันๆ ค่ะ
ในสภาวะที่ลำบากทั้งกายและใจแบบนั้นนะนะครับ ความปรารถนาที่จะขอบวชในพระธรรมวินัยก็ได้เกิดขึ้นในใจของท่านอย่างแรงกล้า แต่ปรากฏว่าไม่มีภิกษุรูปใดยอมบวชให้เลยครับ
อ๋อทำไมล่ะคะ
เหตุผลที่ภิกษุส่วนใหญ่กังวลในตอนนั้นก็คือ ท่านเป็นผู้มีอายุมากแล้ว หรือที่เรียกว่า มหัลลัคคะพราหมณ์
อ๋อ
ก็เกรงกันว่าท่านอาจจะเป็นคนสอนยากว่ายากที่เรียกว่าทุพพจน์นะครับ และอาจจะทนต่อข้อวัดปฏิบัติที่ค่อนข้างเคร่งครัดของคณะสงฆ์ไม่ไหว
และตรงนี้เองสินะคะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับ
เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูด้วยพระญาณแล้วก็ทรงเล็งเห็นถึงอุปนิสัยและบารมีที่พราหมณ์ผู้นี้ได้สั่งสมมา ในเวลาต่อมา พระพุทธองค์จึงได้ตรัสถามขึ้นท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใครระลึกถึงอุปการะคุณของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง
เป็นคำถามที่ทำให้ที่ประชุมสงฆ์เงียบลงในทันทีเลยครับ และในความเงียบนั้นเอง พระสารีบุตรเถระ อัครสาวกเบื้องขวา ผู้เป็นเลิศในทางปัญญาและความกตัญญู ก็ได้กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ระลึกได้ พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายข้าวแก่ข้าพระองค์เพียงทัพพีเดียว ขณะที่ข้าพระองค์กำลังบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์
แค่ข้าวทัพพีเดียวเองเหรอคะ
ครับ ทัพพีเดียวเท่านั้น
โอ้โห แต่กลับจดจำได้ไม่ลืม เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมเรื่องความกตัญญูของพระสารีบุตรอย่างแท้จริง และการระลึกถึงคุณเพียงเล็กน้อยนี้กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จากกรณีของพระราธะนี่เอง พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติวิธีการอุปสมบทแบบใหม่ขึ้นมา โดยทรงยกเลิกการบวชแบบเดิมที่เรียกว่า ไตรสรณโคมนูปสมปทา
ค่ะ
ซึ่งเป็นการบวชด้วยการเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ และได้ทรงอนุญาตให้มีการบวชด้วยวิธีญัตติจตุถกรรมอุปสมปทาเป็นครั้งแรกครับ
คำว่าญัตติจตุถกรรมะอุปสมปทา เอออาจจะฟังดูซับซ้อนไปสักหน่อย รบกวนช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ไหมคะว่ามีความสำคัญอย่างไร
ได้เลยครับ ญัตติจตุถกรรมเนี่ยเป็นขั้นตอนการบวชที่ละเอียดและก็เป็นทางการมากขึ้นครับ โดยมีการประกาศให้คณะสงฆ์ทราบหนึ่งครั้ง และมีการสวดอนุสาวนาอีกสามครั้ง
อ๋อ รวมเป็นสี่ครั้ง
ใช่ครับ รวมเป็นสี่ครั้ง เพื่อให้คณะสงฆ์พิจารณาและให้การรับรองร่วมกัน ซึ่งวิธีนี้ได้กลายเป็นมาตรฐานการบวชของคณะสงฆ์มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ค่ะ
และสิ่งที่น่าตกตำที่สุดก็คือ พระราธะคือภิกษุรูปแรกที่ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีนี้
เป็นรูปแรกเลยนะคะ
ครับผม และมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์รูปแรกในประวัติศาสตร์ของระบบการบวชแบบใหม่นี้ ถือเป็นการตอบแทนคุณข้าวหนึ่งทัพพีด้วยสิ่งอันประเสริฐสูงสุด นั่นก็คือโอกาสในการเข้าถึงหนทางแห่งการพ้นทุกข์ครับ
หลังจากที่ท่านได้บวชสมความปรารถนาแล้ว ชีวิตในเพศบรรพชิตของท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
คุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของพระราธะหลังการบวชคือการเป็นผู้สุวัชพจน์
สุวัชพจน์
ครับ หรือว่าว่าง่ายสอนง่ายอย่างยิ่งยวดเลยครับ ไม่ว่าพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์จะตักเตือนสั่งสอนเรื่องใด ท่านก็น้อมรับฟังและปฏิบัติตามด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเสมอ ไม่มีอาการดื้อรั้นหรือถือทิฐิในวัยของตนเองเลยแม้แต่น้อยครับ
ความว่าง่ายนี่เองที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การบรรลุธรรมของท่านใช่ไหมคะ
เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ
เพราะด้วยความว่าง่าย ประกอบกับปัญญาบารมีที่สั่งสมมา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดท่านโดยตรง ซึ่งเป็นหัวข้อธรรมที่สั้นกระชับ แต่ลึกซึ้งมาก
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องมารและอริยสัจสี่ครับ ท่านก็นำธรรมะเหล่านั้นไปพิจารณาอย่างแยบคาย และในเวลาไม่นานก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์
โอ้โห
พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่คือความแตกฉานในธรรมอย่างสมบูรณ์ครับ
ด้วยคุณธรรมแล้วก็ปัญญาอันสูงส่งนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านอย่างเป็นทางการ ในตำแหน่งเอตทัคคะ หรือความเป็นเลิศในทางผู้มีปฏิภาณ
ครับผม แต่คำว่าปฏิภาณในบริบทนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ปกติเวลาเราพูดถึงคนมีปฏิภาณ เราจะนึกถึงคนที่มีไหวพริบ ตอบโต้ฉับไว แต่ในกรณีของท่านพระราธะมีความหมายที่ลึกกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปฏิภาณของท่านไม่ใช่แค่ความเร็วในการโต้ตอบ แต่มันเป็นเหมือนปัญญาที่สว่างวาบขึ้นมา
ปัญญาที่สว่างวาบ
ครับ คือเมื่อได้ฟังธรรมะ แม้เพียงสั้นๆ แต่ท่านสามารถเข้าใจทะลุปลุกโปร่งไปถึงแก่นของธรรมะนั้น ได้อย่างกว้างขวางและลึกซึ้งในทันที ด้วยเหตุนี้เองครับ จึงมีบทสนทนาธรรมระหว่างพระพุทธองค์กับท่านมากมาย ซึ่งถูกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกส่วนที่เรียกว่า ราธสังยุต
อย่างนั้นเรามาเจาะลึกถึงแก่นธรรมจากราธสังยุตที่ท่านได้ทูลถามพระพุทธองค์กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำถามที่เรียบง่าย แต่ว่าลึกซึ้งมาก ท่านทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่า สัตว์ สัตว์นี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ จึงเรียกว่าสัตว์พระเจ้าข้า
คำตอบของพระพุทธองค์ในครั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการพลิกความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับตัวตนไปโดยสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
พระองค์ทรงชี้ว่า สัตว์ไม่ใช่ตัวตนที่มีอยู่จริง
อ๋อ
แต่เป็นเพียงชื่อเรียกสภาวะของจิตที่ติดข้อง หรือพัวพันอยู่ในขันธ์ทั้งห้า คือรูปเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ การติดข้องนี้เกิดขึ้นผ่านอำนาจของฉันทะ คือความพอใจ ราคะ คือความกำหนัด นันทิความเพลิดเพลิน และตัณหาคือความทะยานอยาก เพราะจิตไปคล้องอยู่ หรือที่เรียกว่าสัตโต และพัวพันอยู่หรือวิสัตโตในขันธ์ห้าจึงถูกสมมุติเรียกว่าสัตว์ครับ
เดี๋ยวนะคะ นี่เปลี่ยนความเข้าใจไปเลย จากที่เคยคิดว่า สัตว์คือสิ่งมีชีวิตเป็นตัวเป็นตน กลับกลายเป็นเพียงสภาวะที่จิตไปเกาะติดอยู่กับอะไรบางอย่างแค่นั้นเองเหรอคะ เหมือนเป็นอาการไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
ถูกต้องครับ คือสภาวะของความยึดติดนั่นเอง และเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น พระพุทธองค์ได้ทรงยกอุปมาเรื่องเด็กเล่นเรือนชาย
ค่ะ
พระองค์ตรัสว่า ตราบใดที่เด็กๆยังมีความพอใจ รักใคร่เพลิดเพลินในกองทรายที่ตนเกาะขึ้น เด็กๆก็จะหวงแหน และรู้สึกว่ากองทรายนั้นเป็นของฉัน แต่เมื่อใดที่หมดความพอใจ หมดความอยากเล่นแล้ว ก็จะใช้มือและเท้าทำลายกองทรายนั้นให้กระจัดกระจายไปโดยไม่ใยดี
เป็นอุปมาที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ
อุปมานี้เชื่อมโยงกับการบรรลุธรรมของพระราธะได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ การบรรลุธรรมของท่านก็คือการเรี่ยรายขันธ์หรือการทำลายความยึดมั่นในขันธ์ห้าให้กระจัดกระจายไป
อ๋อ เหมือนเด็กที่เลือกเล่นเรือนทรายนั่นเอง
ใช่ครับ เมื่อนั้นท่านจึงพ้นจากสภาวะของการเป็นสัตว์ และเข้าสู่สภาวะแห่งวิมุตติ คือความหลุดพ้นอันเป็นอมตะ
น่าทึ่งมากค่ะ การหลุดพ้นจากการเป็นสัตว์ก็คือการสลัดความยึดติดในตัวตนนี่เอง ซึ่งทำให้นึกถึงอีกคำหนึ่งที่มักจะมาคู่กัน คือคำว่ามาร ที่เรามักจะนึกถึงปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายภายนอก แต่จากข้อมูลที่เรามีดูเหมือนว่าพระราธะก็ได้ทูลถามถึงเรื่องนี้ด้วย และคำตอบก็พลิกความคาดหมายไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ท่านได้ทูลถามต่อไปว่า ที่เรียกว่ามารมารนี้อะไรคือมารพระเจ้าข้า และคำตอบก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก พระพุทธองค์ทรงชี้ว่า มารที่แท้จริงไม่ใช่เทพบุตรหรือปีศาจจากที่ไหน
ค่ะ
แต่ขันธ์ห้านี่เองคือตัวมาร
ขันธ์ห้าของเรานี่เอง
ครับผม เพราะขันธ์ห้ามีสภาวะที่ต้องแตกสลายไปเป็นธรรมดา รากศัพท์ของคำว่ามารแปลว่าผู้ทำให้ตายหรือผู้ประหาร ดังนั้น ขันธ์ห้าจึงเป็นผู้ประหารความสุข และความเที่ยงแท้ของชีวิตอยู่ทุกขณะจิตครับ
ถ้าอย่างนั้นก็พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงได้เลยนะคะ
ครับ หากจะให้เปรียบเทียบนะครับ มารก็คือขันธ์ห้าที่เป็นดั่งกรงขังอันไม่เที่ยง
อืม
ส่วนสัตว์ก็คือสภาวะของจิตที่เข้าไปยึดติด หลงไหลอยู่ในกรงขังนั้น
ค่ะ
ดังนั้นการจะพ้นจากมารได้จึงไม่ใช่การไปต่อสู้กับสิ่งภายนอก แต่คือการหันกลับมามองความจริงของขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวเรานี่แหละครับ จนเกิดความเบื่อหน่าย และคลายความยึดติดในขันธ์ห้านั้นเสีย
แสดงว่าการสู้กับมารไม่ใช่การไปรบกับอะไรข้างนอก แต่คือการเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเองอย่างสิ้นเชิง แล้วมีเครื่องมือหรือเทคนิคเฉพาะที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ท่านพระราธะใช้ในการมองขันธ์ห้าแบบใหม่นี้ไหมคะ เหมือนให้เลนส์พิเศษมาส่องดูตัวเองหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ พระองค์ทรงสอนให้พิจารณาขันธ์ห้าผ่านเลนส์แห่งความจริง ด้วยคำอุปมาที่คมคายสามประการด้วยกัน ประการแรกคือให้มองขันธ์ห้าโดยความเป็นโรค หรือโรคา หมายความว่าร่างกายและจิตใจนี้เหมือนโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องคอยประคับประคองดูแลรักษาอยู่เสมอ เป็นภาระไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง อืม ประการที่สองคือให้มองโดยความเป็นหัวฝีหรือคันทะ เปรียบขันธ์ห้าเหมือนฝีที่กลัดหนอง คือมีกิเลสอยู่ภายใน พร้อมที่จะอักเสบแตกแล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้เราได้เสมอ
และประการสุดท้ายคือ ให้มองโดยความเป็นลูกศรหรือสัลละ ขันธ์ห้าที่ถูกตัณหายึดมั่น ก็เหมือนลูกศรที่คอยทิ่มแทงใจให้เจ็บปวดทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลาครับ
การมองเห็นร่างกายและจิตใจของตัวเองเป็นเหมือนโรค เป็นฝี เป็นลูกศร คงจะทำให้ความยึดติดว่านี่คือตัวเราของเราลดน้อยลงไปได้มากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ กระบวนการที่นำไปสู่การตรัสรู้ของท่านจึงเริ่มต้นจากการเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง เมื่อเห็นความไม่เที่ยง ก็จะเห็นความเป็นทุกข์หรือทุกขัง ที่ถูกบีบคั้นอยู่เสมอ ดั่งโรค ดั่งฝี ดั่งลูกศร
ค่ะ
และเมื่อเห็นความเป็นทุกข์ ก็จะเห็นความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง หรืออนัตตา จนในที่สุดจิตก็เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ครับ
ปฏิภาณปัญญาของท่าน พระราธะยังปรากฏชัดในบทสนทนาอีกตอนหนึ่ง ที่ท่านได้ทูลถามไล่เรียงถึงประโยชน์ของธรรมะ เป็นลำดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นบทสนทนาที่แสดงถึงปัญญาอันลึกซึ้งอย่างยิ่ง ท่านทูลถามว่า วิชชาคือความรู้แจ้ง มีวิมุตติคือความหลุดพ้นเป็นประโยชน์
ค่ะ
วิมุตติคือความหลุดพ้น มีนิพพานเป็นประโยชน์ แล้วท่านก็ได้ทูลถามคำถามสุดท้ายที่น่าทึ่งมากว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วนิพพานเล่ามีประโยชน์อย่างไร
เป็นคำถามที่ไปจนสุดทางจริง ๆ เลยนะคะ แล้วพระพุทธองค์ทรงตอบว่าอย่างไรคะ
พระพุทธดำรัสตอบในครั้งนั้น คือการยกย่องปัญญาของท่านอย่างสูงสุดครับ พระองค์ตรัสว่า ราธะ เธอถามล่วงขอบเขตของคำถามเสียแล้ว พรหมจรรย์นี้มีนิพพานเป็นที่สุด
พรหมจรรย์นี้มีนิพพานเป็นที่สุด
ครับ นี่คือการยืนยันว่า นิพพานคือจุดสิ้นสุดของการเดินทาง เป็นสภาวะที่อยู่เหนือประโยชน์อื่นใดอีก ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อไปสู่สิ่งอื่นต่อไป การถามของท่านแสดงให้เห็นถึงปัญญาที่ต้องการความกระจ่างแจ้งในระดับปรมัตถ์คือความจริงสูงสุดเลยครับ
เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด เรื่องราวของพระราธะเถระให้บทเรียนที่ลึกซึ้งหลายอย่างเลยนะคะ
ครับ อาจจะสรุปได้ว่า เรื่องราวของท่านเป็นบทพิสูจน์อันยิ่งใหญ่ ว่าอายุ วัย หรือสถานะทางสังคมในอดีต ไม่ใช่อุปสรรคต่อการบรรลุธรรมสูงสุดเลยแม้แต่น้อย
ค่ะ
หัวใจสำคัญคือการเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย หรือสุวัชพจน์ และการมีโยนิโสมนสิการ คือการรู้จักคิดพิจารณาอย่างถูกวิธี จนเกิดเป็นปฏิภาณปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือ ความพ้นทุกข์ที่แท้จริงนั้น คือการทำลายความติดข้องที่เรียกว่าสัตว์ และการรู้เท่าทันผู้ประหารที่เรียกว่ามาร ซึ่งก็คือขันธ์ห้าที่อยู่ในตัวเราทุกคนนี้เองครับ
ท่านได้แสดงให้เห็นว่า วิกฤตในชีวิตอย่างความชรา หรือการถูกทอดทิ้ง สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเห็นสัจธรรมได้ แทนที่เราจะมองความเสื่อมของสังขารว่าเป็นความโชคร้าย เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะมองสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริง ดุจโรค หรือสภาวะธรรมชาติ เพื่อใช้ความเข้าใจนั้นเป็นประตูนำไปสู่ปัญญาและความสงบภายในที่แท้จริงได้อย่างไร นี่คือคำถามที่น่าครุ่นคิดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ